สวัสดีครับ อยู่กับ Tom Rider Chanel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับการ รีวิวอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับสำหรับตัวรถ Forza 350 นะครับ สำหรับใครหลายๆคนที่มีการติดตั้งปี๊บไป หรือว่ากล่องตัวกล่องแชท NS48 ไปนะครับ ปรากฏว่าหลายๆคนติดปัญหาเรื่องการหาผ้าคลุมรถนะครับ ที่มีขนาดที่สามารถคลุมได้เกือบทั้งคันหรือว่าทั้งคันนะครับ ในขณะที่เราใส่ปี๊บหรือใส่กล่องท้ายไปอยู่นะครับ วันนี้ผมได้ สั่งอุปกรณ์ตัวหนึ่งมานะครับ จากร้านนะครับใน Shopee ใน Lazada นะครับ มาเพื่อที่จะทดสอบดูนะครับว่าผ้าคลุมรถตัวนี้นะครับ สามารถคลุมได้ครอบคลุมได้ดีหรือเปล่านะครับ ซึ่งผ้าคลุมรถตัวนี้นะครับ เป็นยี่ห้อเดิมนะครับ ที่ผมเคยสั่งไว้จากร้านครั้งก่อนที่ผมเคยรีวิวผ้าคลุมรถ Forza 350 ไปนะครับ ซึ่งเดิมทีตัวที่เป็นของ Forza 350 ตัวเดิมนั้นไม่สามารถที่จะคลุมรถ Forza ได้ทั้งคันนะครับ กรณีที่เราติดปี๊บท้ายนะครับ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ว่าผ้าคลุมตัวนี้ จะสามารถคลุมได้ทั้งคันหรือเปล่า เดี๋ยวเราทดสอบกันดูเลยนะครับ ก่อนอื่นมาแกะดูก่อนข้างในเป็นยังไงนะ เอาละครับ มาถึงตัวผ้าคลุมนะครับ ที่สั่งมานะครับ ราคาตัวนี้นะครับ ได้มาประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ เกือบๆ500 รวมส่วนลดนะครับ ลิงก์ผมแปะไว้ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ เข้าไปดูกันได้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของ ร้าน BB นะครับ ที่เคยสั่งไปนะครับ กรณีตัวนี้นะครับ เวลาเราสั่งนะครับ ให้เราเลือกไซส์ไปดูที่ลิงก์ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ แล้วก็เลือกสั่งไซส์ XXL นะครับ จะได้ผ้าคลุมที่ คาดว่าน่าจะคลุมได้ทั้งคันนะครับ มาดูด้านในก่อนนะครับ ด้านในนะครับ เนื้อก็จะเป็นเนื้อเดิมเลยนะครับ ที่เคยใช้งานกันนะครับ เนื้อตัวนี้สามารถกันแสงแดดได้ดีนะครับ มี ตัวฉาบเคลือบนะครับ กันแสงแดดแสง UV นะครับ แล้วก็ ตรงขอบเอง ขอบผ้าคลุมเองนะครับ หัวและท้ายนะครับ ขอบผ้าคลุมเองหัวและท้ายก็จะมีตัวจุกคอยดึงให้นะครับ เพื่อรัดนะครับ เนี่ยหัวและท้ายนะครับ เพื่อรัดนะครับ ส่วนวิธีการใส่ก็คือให้โลโก้ BB เนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับ มันจะมีฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นโลโก้ BB ปรากฏอยู่ นะครับ อยู่ด้านหน้ารถนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาละครับ การทดสอบคลุมรถนะครับ ที่ติดตั้งปี๊บ 65 ลิตรนะครับ ของผมเองจะเป็นปี๊บ 65 ลิตรนะครับ แล้วก็ใครที่ซื้อไปนะครับ ใช้กับกล่องชงกล่องแก๊สอะไรอย่างเงี้ย ก็ สบายนะครับ วิธีการใช้งานก็เอาตัว BB อยู่ด้านหน้านะครับ ตัว BB อยู่หน้ารถนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นชิวสูงสุดนะครับ นี่คือการทดสอบคุมเฉพาะปี๊บด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการทดสอบคุมกรณีที่มีกล่องข้างให้ดูด้วยนะครับ ถือว่าใหญ่มากแล้วก็เหลือเฟือเลย อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้สามารถคุมได้ทั้งคันเลยนะครับ ไม่มีส่วนไหนที่โผล่มาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการติดตั้งปี๊บกันดูนะครับ แล้วก็มาคุมกันดูว่า เวลาติดตั้งปี๊บสองข้าง ปี๊บข้างนะครับ2ใบ นะครับ จะคุมได้ครบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน คราวนี้เรามาติดตั้งปี๊บข้าง2ใบนะครับ ซึ่ง ปี๊บข้างขนาด38ลิตร2ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งกัน แล้วก็ มาทดสอบคุมกันนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ติดตั้งปี๊บเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบการคลุมดูนะครับ แต่ตามที่เห็นนะครับ สามารถคุมได้ทั้งคันนะครับ แม้ว่าจะมีกล่องข้างอยู่ด้วยนะครับ กล่องข้างตรงนี้นะครับ ถึงบริเวณนี้นะครับ สามารถคุมได้รอบคันเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะหาผ้าคลุมรถ ตัวนี้นะครับ ก็ไปดูที่ลิงก์สั่งซื้อในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ เดิมทีผมของเดิมผมเคยใช้อยู่นะครับ มันทนทาน เลยทีเดียว ผมก็เลยสั่งตัวใหม่มานะครับ โดยปรึกษากับทางร้านนะครับ เพื่อที่จะ หาขนาดที่มันสามารถคุมได้ทั้งคันนะครับ ซึ่ง ระยะคุมก็ยังเหลือถึงพื้นนะครับ ดูด้านล่างนะครับเหลือถึงพื้นเลยนะครับ เนาะ แล้วก็กว้างพอที่จะคุมปี๊บ65 ลิตร คุมปี๊บข้าง 38 ลิตร 2 ข้างได้ด้วยนะครับ สบายเลยนะครับ ก็วันนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับ ในส่วนของ ตัวเดิมนะครับ ที่ผมเคยใช้อยู่ ก็จะเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ ก็ยังใช้อยู่นะครับ ถือว่าทนทานเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปดูในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง Tom Rider Chanel กันด้วยนะครับขอบคุณครับ